ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณมีวาจาสิทธิ์ เป็นคนที่สามารถที่จะสั่งอะไรก็ได้ สามารถที่จะสั่งให้ตัวเองรวยก็ได้ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังคะ หากคุณเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณมีเรื่องสำคัญที่คุณต้องรับรู้เกี่ยวกับตัวเองไว้ นั่นก็คือคุณเป็นบุคคลที่มีวาจาสิทธิ์ เป็นคนที่สามารถที่จะสั่งอะไรก็ได้ สามารถที่จะสั่งให้ตัวเองรวยก็ได้ สั่งให้ตัวเองประสบความสำเร็จก็ได้ หรือแม้แต่พูดจากับใคร ทำให้คนนั้นเป็นอย่างที่คุณพูดก็ได้ นี่คือเป็นเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังในการใช้คำพูด คุณต้องมีสติในการใช้คำพูด ใช้และก็พูดจาออกไป ซึ่งมันอาจจะเป็นบุญหรือเป็นบาป มันอาจจะสร้างชีวิตคุณให้ดีขึ้น หรือจะทำให้ชีวิตคุณเลวร้ายลง อยู่ที่ปากของคุณ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากคุณมีความปรารถนาที่จะใช้พลังงานของตัวเองให้เกิดประโยชน์ หากคุณปรารถนาที่จะใช้วาจาสิทธิ์ของตัวเองมาเสกให้ชีวิตของตัวเองนั้นประสบความสุขความสำเร็จ ขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดี และปฏิบัติตามทุกขั้นตอนโดยละเอียด แล้วชีวิตของคุณนั้นจะดีขึ้นอย่างง่ายดายค่ะ มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่หลายคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อปฏิบัติจริงแล้วทำได้จริง หลายคนได้ยืนยันแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ หากคุณเป็นผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้คุณตั้งจิต ตั้งสมาธิให้ดี ตั้งใจฟังเรื่องราวต่อไปนี้ เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นง่ายๆ ดังต่อไปนี้ หากคุณคิดจะใช้วาจาสิทธิ์เสกชีวิตอันดับแรก คุณต้องมีต้นทุนก่อน นั่นก็คือ คุณต้องมีบารมี วิธีสร้างบุญบารมีคืออะไร คืออย่างไร วิธีสร้างบุญบารมีไม่ใช่เรื่องยาก ก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักว่าบุญคืออะไร บุญก็คือความดี คือความสุข บารมีก็หมายถึงคุณความดีที่บำเพ็ญอย่างยิ่งยวด เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายอันสูงส่ง วิธีสร้างบุญบารมี หรือที่ตั้งแห่งการทำบุญ ในพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่3ขั้นตอนก็คือ 1. การให้ทาน 2. การรักษาศีล และ 3. การภาวนา นิยมเรียกว่า ทานศีลภาวนา การให้ทานนั้นเป็นการสร้างบุญที่เป็นเบื้องต้น ได้บุญน้อยที่สุด ในการทำบุญทั้ง3ชั้น ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำทานมากมายแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญไปมากกว่าการรักษาศีล และถึงคุณจะรักษาศีลได้เคร่งครัดมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางจะบุญมากไปกว่าการเจริญภาวนาไปได้ ดังนั้นการเจริญภาวนาจึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่มีกำลังสูงสุด และได้บุญบารมีสูงสุดนั่นเองค่ะ ซึ่งการให้ทานนั้นจะมีองค์ประกอบที่จะสร้างบุญบารมีได้มากหรือน้อย อยู่3ประการก็คือ องค์ประกอบที่1 วัตถุที่ให้ทานต้องบริสุทธิ์ คือเป็นของที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ องค์ประกอบข้อที่2 เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์ ซึ่งจะแบ่งเป็น3ระยะก็คือ ระยะก่อนจะให้ทานก็ต้องเต็มใจ มีจิตโสมนัส ร่าเริง อยากที่จะให้ ยินดีที่จะให้ ระยะที่2ก็คือ ระยะที่กำลังลงมือให้ทาน ก็ต้องมีจิตโสมนัส ร่าเริง ยินดี เบิกบาน ในการที่ตนกำลังให้ผู้อื่น ระยะหลังจากที่ให้ทานไปแล้ว หลังจากนั้นก็ดี นานมาก็ดี เมื่อบททบทวนเมื่อใด คุณก็จะรู้สึกมีจิตโสมนัส ร่าเริง เบิกบาน ยินดีในการให้ทานนั่นเอง องค์ประกอบที่3คือ เนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์ คำว่าเนื้อนาบุญในที่นี้ได้แก่ บุคคลผู้รับทาน ของผู้ทำทานนั่นเอง นับว่าข้อนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด หากองค์ประกอบในข้อที่1และข้อที่2 แม้จะงามบริสุทธิ์ ครบถ้วนเต็ม10ดีแล้ว หมายถึงวัตถุทานนั้นเป็นของที่แสวงหาได้มาด้วยความบริสุทธิ์ เจตนาในการทำทานก็งามบริสุทธิ์ พร้อมทั้ง3ระยะ แต่ถ้าตัวผู้รับการทำทานเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ เป็นเนื้อนาบุญที่เลว ทานที่ทำไปนั้นก็ไม่ผลิดอกออกผล หากคนที่รับการให้ทานนั้นเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมสูง ก็ย่อมเป็นเนื้อนาบุญที่ดี ทานที่เราทำไปแล้ว ก็เกิดผลบุญมาก หากผู้รับการให้ทานเป็นผู้ที่ไม่มีศีลมีธรรม ผลของทานก็ไม่เกิดขึ้น คือได้บุญน้อย อย่างไรก็ตาม การให้ทานที่ได้บุญมากที่สุดได้แก่ธรรมทาน การให้ธรรมทานก็คือ การเทศนาสั่งสอนธรรมะ ตลอดถึงการพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นทาน เพื่อช่วยให้ผู้อื่นที่ยังไม่รู้ได้รู้ หรือผู้ที่รู้แล้วให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เป็นเหตุให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิ ชักจูงให้มาเข้ารักษาศีลปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือให้ผู้ที่ทุกข์นั้นได้พ้นทุกข์ เป็นมหากุศลที่ดี เป็นทานที่ดี ธรรมทานนั้น บางทีเราไม่จำเป็นที่จะใช้เงิน ใช้ทองเลย แค่เราชี้แนะ ก็ถือว่าเป็นธรรมทานได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งการแชร์ธรรมะในคลิป YouTube ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมะ เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งได้เหมือนกัน ดังนั้น หากคุณอยากได้บุญ ได้กุศล ได้บุญบารมี คุณสามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้ที่คุณไม่รู้ ได้รู้ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่ง เป็นการสร้างบุญบารมีอีกอย่างหนึ่ง แต่ถึงแม้ว่าเราจะทำบุญทำทานอย่างไร ทานนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้การรักษาศีลได้ ศีลนั้นเป็นการทำบุญบารมีที่สูงกว่าทาน การรักษาศีล ศีลนั้นแปลว่าปกติ คือสิ่งหรือกติกาที่บุคคลจะต้องรักษาตามเพศและฐานะศีลนั้นมีหลายระดับก็คือศีล5 ศีล8 ศีล10 และศีล227 ข้อ ในบรรดาศีลชนิดเดียวก็ยังจัดแยกออกเป็นธรรมดา และระดับกลาง ระดับสูง สำหรับเราซึ่งเป็นฆราวาสนั้น เราจะถือศีลห้าเป็นหลัก คำว่ามนุษย์ คือผู้ที่มีใจอันประเสริฐ คุณธรรมที่เป็นปกติของมนุษย์ ที่ต้องทรงไว้ให้ได้ตลอดไป ก็คือศีลห้า ดังนั้นหากคุณอยากมีวาจาสิทธิ์ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องประพฤติปฏิบัติก็คือการถือศีลห้า แต่การถือศีลนั้นแม้จะมีอานิสงส์เพียงใด ก็ยังเป็นแค่เพียงการบำเพ็ญบุญบารมีในชั้นกลางในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะเป็นเพียงระเบียบหรือกติกาที่จะรักษากายและวาจาเท่านั้น ส่วนทางจิตใจนั้นคือยังไม่สามารถที่จะควบคุมหรือทำให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ฉะนั้นการถือศีลการรักษาศีลจึงยังได้บุญน้อยกว่าการภาวนา การเจริญภาวนานั้นเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงสุดและยิ่งใหญ่ที่สุด จัดเป็นแก่นแท้และสูงกว่าฝ่ายศีลมากนัก การเจริญภาวนานั้นมีสองอย่างก็คือ สมถภาวนาหรือการทำสมาธิ และวิปัสสนาภาวนา หรือการเจริญปัญญา การทำสมาธิหรือเป็นฌาน ซึ่งก็คือการทำจิตใจตั้งมั่น และอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่านไปยังอารมณ์อื่นๆ วิธีภาวนานั้นจะมีมากมายหลายร้อยชนิด ส่วนการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนาภาวนานั้น อารมณ์ของวิปัสสนาแตกต่างจากการนั่งสมาธิหรืออารมณ์ของสมาธิ เพราะสมาธินั้นมุ่งมั่นให้จิตตั้งมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แต่เพียงอารมณ์เดียว ส่วนวิปัสสนานั้นไม่ใช่การให้จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว นิ่งอยู่เท่านั้น แต่เป็นจิตที่คิดใคร่ครวญ หาเหตุใคร่ครวญ หาเหตุและผลในสภาวะธรรมทั้งหลาย และสิ่งที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานั้น มีแต่เพียงอย่างเดียวก็คือขันธ์ห้า ซึ่งมีอาการเป็นพระไตรลักษณ์ คือเป็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ซึ่งรายละเอียดนั้น หากท่านผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีความปรารถนาที่จะพัฒนาจิต พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นแล้ว ก็ไปศึกษารายละเอียด แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติให้ชีวิตของคุณนั้นดีงาม และการที่คุณปฏิบัติจะเป็นการเสริมสร้างบุญบารมี เป็นต้นทุนให้คุณในการที่คุณจะนำมาใช้ และจะเสริมพลังวาจาสิทธิ์ของคุณ ให้สามารถที่จะพูดสิ่งใด ก็สามารถที่จะกลายเป็นจริงได้ นี่คือบุญบารมี และเป็นความพิเศษที่สวรรค์มอบให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนสมัยโบราณนั้นเป็นผู้ที่มีความตั้งมั่นในศีลในธรรม และประพฤติปฏิบัติเคร่งครัด มีหลายเรื่องหลายราวที่เราอาจจะเคยรับรู้เรื่องราวโบราณ ปรากฏว่าคนโบราณนั้นสามารถที่จะพูดจาเสกสิ่งของให้เป็นไปตามที่ท่านปรารถนา สามารถที่จะใช้วาจาของท่านนั้นเสกอะไรต่างๆนานาได้หลายอย่าง และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง เพราะพลังจิตใช่ไหม ถ้าเป็นยุคปัจจุบันก็อาจจะพูดว่าพลังจิต แต่ในหลักพุทธศาสนาแล้ว นั่นคือบุญบารมี บุญบารมีก็มาจากการที่เราประพฤติปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น คิดดี พูดดี ทำดี ด้วยความมุ่งมั่น นั่นคือสิ่งที่จะสร้างให้เรามีพลัง สามารถที่จะเสกชีวิตของเราให้ดีขึ้น หรือจะเสกให้ชีวิตของเรานั้นพัฒนาขึ้น หรือเลวลงได้ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากจะพูดอะไร ระมัดระวังคำพูด พูดแต่ในสิ่งที่ดี พูดแต่ในสิ่งที่สร้างสรรค์ พูดแต่ในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีงาม อย่าเพ้อไปพูดจากระแสะใส่ร้าย สาปแช่งผู้ใดเข้า นั่นเป็นการบั่นทอนบารมีตัวเอง นั่นเป็นการทำร้ายคนอื่น แล้วย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง เพราะเป็นการทำบาปให้ผู้อื่นนั้นมีความทุกข์ ได้รับความทุกข์ เมื่อเขาทุกข์ เพราะคำพูดของเรา เราก็จะทุกข์ไปสร้างทุกข์ให้ผู้อื่นนั่นเอง ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ทำความดีสร้างบุญบารมี เพื่อที่จะเป็นต้นทุนไปเสกชีวิตของคุณ ให้ชีวิตของคุณได้พ้น ให้ชีวิตของคุณนั้นได้ประสบความสำเร็จ ได้พบเจอแต่ความดีงาม หากชีวิตของคุณที่แล้วมา คุณเหนื่อย คุณหนัก คุณท้อ นับต่อจากนี้ไป ชีวิตคุณโชคดีมาก ที่ได้เจอคลิปนี้ ขอให้คุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ด้วยการสร้างบุญบารมี ชดใช้กรรมเก่า อย่าสร้างกรรมเพิ่ม เพราะการสร้างกรรมเพิ่ม เหมือนเป็นการสร้างกรรมชั่วเพิ่มนั้น เท่ากับคุณบั่นทอนบารมีของตัวเอง หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ